เปิดสวิตช์กุญแจครับ เปิดสวิตช์สั่งงานไฟติด1ดวงครับ ปิดครับ เปิดสวิตช์สั่งงานไฟติด2ดวงครับ ดับเครื่องดับสวิตช์กุญแจไฟต้องดับครับ คนมากดสวิตช์เล่นไฟจะไม่ติดครับมาดูวิธีการต่อครับผมต่อตามวงจรนี้นะครับเดี๋ยวต่อพร้อมๆกันทีละเส้นนะครับ เดี๋ยวไปพร้อมๆกันทีละเส้นนะครับไม่เข้าใจวงจรนี้ไม่เป็นไรนะครับต่อเสร็จแล้วหลอดไฟต้องติดนะครับมาเริ่มเส้นแรกนะครับ จากบวกแบตเตอรี่นะครับวงจรนี้บวกแบตเตอรี่วิ่งผ่านสวิตช์กุญแจนะครับไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์หรือรถยนต์หลักการเดียวกันนะครับ มันจะเอาไฟวิ่งผ่านสวิตช์กุญแจนะครับปึ๊บนะครับแล้วออกมานะครับไม่ว่าจะมีสายไฟกี่เส้นก็ตามนะครับเราจะหา12โวลต์ตรงนี้ on สวิตช์กุญแจไฟ12โวลต์ต้องออกมาตรงนี้นะครับเส้นนี้หายังไงครับ ตั้งมิเตอร์ไปย่าน DC นะครับย่าน20อย่างนี้นะครับไฟเรา12โวลต์นะครับ ตั้งไว้20มันจะไม่เกินนะครับมิเตอร์นะครับบวกลบ แตะดูนะครับต้องได้12โวลต์นะครับปึ๊บนะครับเห็นไหมประมาณนี้12โวลต์บวกลบนะครับโอเคมิเตอร์เราใช้งานได้แล้วนะครับ ลบไว้ที่เก่านะครับบวกเราก็เอามาแตะที่ขานะครับเดี๋ยวผมลอง off ดูนะ off แล้ว ขาไหนก็ได้นะครับลองสีเขียวนะครับ ปึ๊บเรา on นะครับ ต้องได้12โวลต์ไม่ว่าเราจะ on แจ็คไหนก็ตามนะครับ แจ็คแรก0ว่ะ แจ็ค2 12ลองดิ แจ็คแรก0 off 0อันนี้ไม่ใช่ละ เราต้องแจ็คไหนก็12นะครับลองสีขาว แจ็คแรก12แจ็ค2 12โอเค off เป็น0 on 12 on 12โอเคอันนี้คือยังไงก็เรา on สวิตช์กุญแจยังไงก็มีไฟออกมานะครับเราจะเอา ขานี้นะครับ ไปใช้งาน ปื้ดผม off ก่อนโอเค off แล้ว เราได้สีขาวแล้วนะครับจากนั้นเราจะเอาฟิวส์มาต่ออันนี้คือวงจรเดิมๆของรถนะครับเราแค่หาว่าเราจะเอาสายจากสวิตช์กุญแจเส้นไหนที่มันมี12 12นะครับตัวนี้ on 12 off 0นะครับเรา ต่อวงจรใหม่เราต้องต่อฟิวส์นะครับเพื่อป้องกันวงจรเดิมนะครับไป เราก็ เอาฟิวส์มาต่อนะครับฟิวส์มาต่อจากสวิตช์กุญแจที่เราหามาเมื่อกี้นี้ปึ๊บนะครับ จากนั้นเราเอาไปเข้าสวิตช์สั่งงานนะครับจากฟิวส์อีกขาหนึ่งนะครับ ต่อไปเข้าสวิตช์สั่งงานนะครับจากฟิวส์ เข้าสวิตช์สั่งงานแล้วก็มี2ขานะครับเราจะเอาเข้าขาไหนก็ได้นะครับเนี่ยสวิตช์ on off เราเนี่ย ปึ๊บนะครับ จากนั้นนะครับสวิตช์ on off อีกขาหนึ่งมันจะเข้า 85 ของรีเลย์ Bosch นะครับ แวะดูรีเลย์นิดนึงไม่เข้าใจไม่เป็นไรนะครับฝั่ง 85 86 เนี่ยคือขาสั่งงานรีเลย์นะครับถ้ามีไฟ 12 โวลต์จ่ายตรงนี้ มันจะไปผลักสวิตช์นะครับ 30 มันจะวิ่งลงมาแตะ 87 นะเข้าใจอย่างนี้ก็แล้วกันนะครับประมาณนี้ก่อนตำแหน่งขามันจะประมาณนี้นะครับเราหงายขึ้นมามันจะมีตัวเลขอยู่ นะครับต่อให้มันตรงกันนะครับเผื่อขาพี่ๆเพื่อนๆเป็นสีอื่นของผมเป็นสีนี้ว่าง่ายๆเถอะ จากสวิตช์ on off นะครับนี่สวิตช์ on off ของเรา ต่อเข้า 85 ของรีเลย์ Bosch 85 ผมสีอะไร ผมหงายดูแล้ว 85 ผมสีขาวนะครับ รีเลย์ 85 ของผมเป็นสีขาวนะครับนี่ผม mark สายไปเลย ขาที่รีเลย์กับขาสายสีเดียวกันนะครับ 85 เป็นสีขาวนะครับ นะ85 สีขาวปุ๊บ 85 ต่อกับสวิตช์สั่งงานครับ สวิตช์ on off ของเรานะครับ เปี้ยนะครับจุดนี้ต่อเสร็จแล้วนะ จากนั้นนะครับ86นะครับ86รีเลย์86ของผมเป็นสีเหลืองนะครับ นี่86ของผมเป็นสีเหลือง ปึ๊บ เหลืองวิ่งไปไหนครับ86สีเหลืองวิ่งกลับไปที่ ขั้วลบหรือลงกาวตัวถังนะครับ มิเตอร์ไม่ใช้แล้วเราหาไฟ12โวลต์ได้แล้ว ปึ๊บ ต่อ86กลับไปที่กาวตัวถังหรือขั้วลบแบตเตอรี่นะครับ ทีนี้ loop แรกเราจบแล้วนะครับไฟ12โวลต์ผ่านสวิตช์กุญแจเราหาได้แล้วเราจะเอาเส้นไหนนะครับผ่านฟิวส์ผ่านสวิตช์สั่งงานวิ่งผ่านรีเลย์มาขั้วลบนะครับกลับเข้าครบวงจรที่ลบแบตเตอรี่หรือกาวตัวถังนะครับ เมื่อ on สวิตช์กุญแจ on สวิตช์สั่งงานรีเลย์ต้องทำงานนะครับ พอมันจ่ายไฟให้8586นะจ่ายไฟ8586ปุ๊บมันจะไปผลักขา30วิ่งลงมานะครับพอ on off on off มันจะก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กนะครับมาลองดูนะครับ on สวิตช์นะครับไม่ว่าจะแก๊กไหนก็ตามผมเอาแก๊ก2เลยนะครับฟังเสียง ที่รีเลย์นะครับ3 2 1นะได้ยินไหม เนี่ยก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กนี่หมายความว่าขา30กับ87เนี่ยมันก็แตะขึ้นแตะลงแตะขึ้นแตะลงนะครับ on off on off on off นะครับเราก็จ่ายไฟ จ่ายนะครับ on off on off on off มันก็ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กนะครับทีนี้ตัวนี้เอาไปสั่งงานโหลดต่อนะครับ loop แรกเราจบแล้ว นะครับ loop ต่อไปนะครับเราจะมา loop นี้บวกแบตเตอรี่ผ่านฟิวส์นะครับวิ่งมา30กระโดดไป87จาก87ไปเข้าบวกของหลอดนะครับจากหลอดก็วิ่งกลับมานะครับขั้วลบแบตเตอรี่หรือกาวตัวถังนะครับมา จากบวกแบตเตอรี่ครับวิ่งเข้าฟิวส์นะครับบวกแบตเตอรี่ วิ่งเข้าฟิวส์ตัวใหม่นะครับฟิวส์ผมมี2ตัวนะ ตัวนี้คือ ฟิวส์ตัดโหลดนะครับนี่ฟิวส์ตัดโหลดนะครับปึ๊บ จากฟิวส์ตัวใหม่เราต่อเข้าขา30ครับ30รีเลย์ Bosch ของเราสีอะไรเอ่ย30ของเราสีดำนะครับ วิ่งเข้า30นะครับปึ๊บ ของรีเลย์ Bosch นะครับ นะมาเข้า30แล้วทีนี้ให้สังเกตตรงนี้นิดนึงนะครับ ไฟที่วิ่งจ่ายโหลดโดยตรงเนี่ยสายไฟมันจะเส้นใหญ่นะครับ ไฟเส้นนี้นะมันจะวิ่งผ่าน30ผ่าน87วิ่งจ่ายให้โหลดโดยตรงนะจากแบตเตอรี่เนี่ย วิ่งเข้าโหลดโดยตรงเลย30 87 87 30สีดำ87 87แดงน้ำเงินเนี่ยสายไฟดำแดงน้ำเงินจะเส้นใหญ่นะครับ ดำแดงน้ำเงินเส้นนี้สายไฟจะเส้นใหญ่นะครับเพราะมัน จะเห็นว่า85 86เนี่ยสายไฟจะเส้นเล็ก พอมา30 87 87เห็นไหมขนาดสายไฟมันจะเส้นใหญ่กว่ากันนะครับ3เส้นนี้เป็นสายไฟที่รับโหลดโดยตรงเพราะฉะนั้นแล้วสายอื่นๆที่เอามาพ่วงกับตรงนี้ ต้องเส้นใหญ่เหมือนกันนะครับเป็นสายไฟเส้นใหญ่นะลายนี้นะปึ๊บนะครับจากแบตผ่านฟิวส์มาเนี่ยผ่าน30 87 87เข้าโหลดออกจากโหลดลงกาวเนี่ย ต้องเป็นสายไฟเส้นใหญ่เนาะจากฟิวส์เข้า30เราจะไป87 87 87นะครับ เส้นไหนก็ได้มันถึงกันนะครับ 87 87มันเป็นสีแดงกับน้ำเงินนะครับเลือกสีไหนก็ได้อ่ะเลือกสีน้ำเงินก็ได้อ่ะ ชึบนะ87อันไหนก็ได้ไม่มีปัญหานะครับจาก87รีเลย์เข้าขั้วบวกของหลอดไฟนะครับ ขั้วบวกหลอดไฟ นะ ปึ๊บ87เข้าบวกหลอดไฟนะครับทีนี้ลบของหลอดไฟนะครับเส้นสีดำเนี่ยไปไหนนะครับลบหลอดไฟก็วิ่งกลับลบแบตเตอรี่ ลบหลอดไฟวิ่งกลับลบแบตเตอรี่หรือลงกาวตัวถังนะครับอ่ะ จบแล้วนะครับวิธีการต่อแค่นี้เองนะครับทีนี้ on ก่อนก็ได้เดี๋ยวค่อยมาไล่วงจรอีกทีนะครับพอผม on สวิตช์นะครับ หลอดไฟดวงนี้ต้องติดนะครับ3 2 1ครับปึ้งเห็นไหม off นะครับ ตอนนี้ติดแค่ดวงเดียวเดี๋ยว2ดวงผมจะต่อให้ดูอีกแป๊บหนึ่งนะครับขอไล่วงจรให้ดูนะครับว่ามันทำงานยังไงนะ จากตรงนี้นะครับบวกแบตเตอรี่ผ่านสวิตช์กุญแจนะครับพอเรา on สวิตช์กุญแจนะครับ เนี่ยนะพอผมเดี๋ยวผมจะลอง on นะปุ๊บพอผม off นะครับ off สวิตช์กุญแจตัดวงจรปุ๊บไฟจะต้องดับเห็นปะ นะครับ เดี๋ยวผม off ก่อนผม on แจ็คแรกใช่ไหมเราได้12แจ็ค2เราก็ได้12เหมือนกันครับเดี๋ยวแจ็คแรกนะครับแจ็คแรกไฟผมก็ต้องติด นะแจ็ค2ไฟก็ต้องติดนะครับอันนี้คือความหมายที่ผมให้หาว่า ต้อง12 12นะครับไม่ว่าจะแจ็คไหนตอน on แต่ off ต้องเป็น0นะครับเดี๋ยวผม on off เป็น0เนี่ยครับคนมากดสวิตช์เล่น หลอดไฟจะไม่ติดนะครับอันนี้คือความหมายที่ผมให้หาตอนแรกนะครับ ผ่านสวิตช์กุญแจนะครับแป๊กๆนะครับวิ่งผ่านฟิวส์นะครับ ผ่านสวิตช์สั่งงานนะครับพอ on ปุ๊บ ไฟจะวิ่งผ่าน85ไปครบวงจรที่86ลงกาวนะครับ พอมันทำงานปุ๊บมันจะผลัก30ไปหา87นะ30ถูกผลักมานี่ ฟิวส์นะครับ ที่เราต่อจากแบตเตอรี่เส้นใหม่นะครับเส้นนี้ต้องเป็นสายเส้นใหญ่นะครับเข้า30พอรีเลย์ทำงานไฟจาก30บวกอยู่นี่กระโดดไป87นะครับวิ่งเข้าขั้วบวกของโหลดนะครับ ลบ ของโหลดก็วิ่งกลับลบแบตเตอรี่หรือกาวตัวถังนะพอผม on สวิตช์สั่งงานปุ๊บเปี้ยนะครับรีเลย์ทำงานผลักให้ไฟวิ่งมานี่ ปุ๊บนะครับหลอดไฟก็ติดประมาณนี้นะครับทีนี้วิธีการต่อหลอดไฟ2ดวงทำไงครับ เราก็เอาหลอดมาขนานกันเลยครับขนานที่ปลายทางเลยนะครับ ก็ เมื่อกี้นี้ใช่ไหมครับ บวกของหลอดไฟเรา นะครับบวกหลอดไฟเราไปต่อ87นะครับเราจะวิ่งเข้า จุดเดียวกันเลยก็ได้เนี่ยนะครับ ก็บวกต่อบวกนะครับ ลบนะครับลบเส้นนี้ลบก็เอาไปเข้า กาวนะครับ ลงกาวตัวถังหรือลบแบตเตอรี่นะครับผม on สวิตช์กุญแจ on สวิตช์ตรงนี้2หลอดนี้ต้องติดพร้อมกันครับนี่เห็นไหม ง่ายๆครับอันนี้คือการต่อขนานหลอดนะครับก็ตามนี้บวกต่อบวกลบต่อลบนะครับหรือบางวงจรนะครับเขาจะเอาบวกไปต่อ87ขาหนึ่งอีกบวกก็ไปต่ออีก87ขาหนึ่งนะครับ แยกกันได้ แต่มันก็ไม่ผิดอะไรนะครับเพราะมันเป็นจุดเดียวกันจุดร่วมเดียวกันนะครับ ต่อสีแดง ต่อสีน้ำเงินนะครับบางคนงงนะครับไม่เป็นไรนะครับมันแดง แดงกับน้ำเงินเนี่ยยังไงก็เป็น8787มันวิ่งไปถึงกันนะครับเพราะฉะนั้นเราอ่อนแล้วมันก็จะติด2ดวงแบบนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับวิธีการต่อรีเลย์ Bosch ก็เดี๋ยวผมให้ดูวงจรชัดๆอีกทีนึงนะครับ